ชายคนหนึ่ง อายุสี่สิบกว่า การงาน ก็กำลังไปได้ดี เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย มีความสุขกับการสอน ลูกศิษย์ก็รัก ครอบครัวเขาก็ อบอุ่น มีลูกชาย ที่ กำลังโต แล้ววันหนึ่งก็พบว่าตัวเองเนี่ย เป็นมะเร็งตับอ่อน ก็อยู่ในระยะท้ายด้วย แผนการ อนาคต ที่วางเอาไว้ต้อง ต้องรื้อใหม่เลยเพราะว่า คงจะอยู่ได้ แค่ สามถึงหก เดือน แต่เขาก็ยอมรับได้นะ ก็ยัง ใช้ชีวิตตามปกติเท่าที่ ร่างกายจะเอื้อมหน่วย วันหนึ่งเขาไป ซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า ตอนที่จ่ายเงินเขาก็ใช้บัตรเครดิต ของที่เขาซื้อก็ประมาณสิบหกดอลลาร์ เขารูดบัตรปรากฏว่า ไม่มีใบเสร็จออกมา มันก็แปลว่า ยังไม่ได้มีการจ่าย เขาก็เลยรูดอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏคราวนี้มีใบเสร็จสองใบออกมาเลย แปลว่าเขาจ่ายเกินไป สิบหกดอลลาร์ แทนที่จ่ายสิบหกก็กลายเป็นจ่ายสามสิบสอง เมื่อจ่ายเกินไปที่ทำยังไง เขาก็สามารถเคลมได้นะ เอาสิบหกดอลลาร์คืน วิธีการคือไปหาผู้จัดการของห้าง เจรจากรอกแบบฟอร์ม แล้วก็กลับมา ที่เคาน์เตอร์จ่ายเงินใหม่ กระบวนการนี่อย่างน้อยๆก็สิบห้านาทีอาจจะนานกว่านั้นถ้าหากว่า ผู้จัดการไม่ว่าง เสียเวลารอ ก็มานั่งคิดดูเนี่ย เวลาเขาก็ เหลือน้อยลงไปทุกทีแล้ว แต่ละนาทีนี่มันมีค่า เขาก็ถามตัวเองว่าเขาจะใช้นาทีที่มีค่าเนี่ยไปกับการเอาเงินคืน ดีไหม แล้วก็บอกว่า เวลาเขาเนี่ยมันมีค่ากว่าเงินสิบหกดอลลาร์ เขาก็เลยตัดสินใจนะ เดิน ออกจากห้าง ไม่ไปเคลมเอาเงินคืน เพราะเขาไม่อยากเสียเวลา ไปกับเรื่อง ที่มันไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่แค่เสียเวลาสิบห้านาทีอาจจะเสียเวลานานกว่านั้น และระหว่างนั้นก็คงจะหงุดหงิด ในเมื่อเขามีเวลาเหลือน้อย แต่ละนาทีมันมีค่าเนี่ย ไม่ควรจะใช้นาทีที่มีค่าเนี่ยไปกับการ พยายามเอาเงินคืน ผู้อย่างนั้นคือว่าสิบห้านาทีของเขา มันมีค่ามากกว่าสิบห้าดอลลาร์ เขาก็เลยทิ้งเงิน สิบหกดอลลาร์นั้นไปเลย คนเราเนี่ยถ้าว่ารู้ว่าเวลาของเรา เหลือน้อยลงไปทุกทีเนี่ย เราจะตระหนักได้นะว่า เราควรใช้เวลาที่ เหลืออยู่เนี่ย ไปกับอะไร คนเราเนี่ย แต่ละคนในโลกนี้เนี่ยก็แตกต่างกันไปนะ บางคนก็ร่ำรวยบางคนก็ยากจน บางคนก็ยังหนุ่มยังสาวแต่บางคนก็แก่ ยังไม่ต้องพูดถึงความแตกต่างด้านเพศ ด้านศาสนาความเชื่อ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคือว่า เวลาเหลือน้อยลงไปทุกที มันไม่ใช่แค่คนแก่เท่านั้นนะที่เวลาเหลือน้อยคนหนุ่มคนสาวก็เหลือน้อยด้วย แต่ว่าคนหนุ่มคนสาวเนี่ยมักจะไม่ค่อย ตระหนักนะว่า เวลาแต่ละแต่ละนาทีมันมีค่าเพราะว่าคิดว่าตัวเองมีเวลาเยอะ ถ้าอายุยี่สิบก็ คิดว่าตัวเองสามารถจะอยู่ในโลกนี้ได้อีก หกสิบเจ็ดสิบ ปี ถ้าคิดเป็นนาทีมันก็เยอะมากทีเดียว เฉพาะคิดแค่คิดเป็นวันนี้ก็ เกือบ สองหมื่น วันแล้ว เรียกว่า จะรู้สึกว่ารวยเวลาก็บางคนรวยเงินนะ เขาจะไม่ค่อยรู้สึกว่าแต่ละบาทแต่ละสลึงมีค่า แต่ถ้ามีเงินร้อยบาทอยู่ในมือหรือมีเงินสิบบาทอยู่ในมือนี่ แต่ละบาทแต่ละสลึงนี่มันมีค่ามาก ให้คนแก่หรือคนเจ็บคนป่วยเนี่ย สังขารร่างกายมันบอกนะว่า เวลาเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้ว จึงย่อมรู้สึกว่าเวลาแต่ละนาทีมันมีค่า ส่วนคนหนุ่มคนสาวเนี่ย มักจะคิดว่าตัวเองมีเวลาอยู่ในโลกนี้เยอะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความประมาทเป็นความหลงผิด เพราะว่าอาจจะตายก่อนพ่อแม่ก็ได้อาจจะตายก่อนคนแก่ก็ได้ นอนหลับคืนนี้อาจจะไม่ตื่น หรือเดินทางกลับบ้านอาจจะไม่ถึงบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าหนุ่มหรือแก่เนี่ย นอกจากเวลาจะเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้ว แต่ละนาทีมันก็มีค่าด้วย อยู่ที่ว่าจะตระหนักหรือไม่ ที่คนแก่คนป่วยเนี่ยนะจะว่าไปเขาก็มีภาษีดีกว่านะ อย่างอาจารย์คนนี้แกก็ รู้ว่า จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้เนี่ยสามถึงหกเดือน เพราะนั้นเนี่ยย่อมรู้สึกว่า เดี๋ยวว่าแต่ละวันเลยนะแต่ละนาทีมันมีค่ามาก ในการที่คนที่สุขภาพดีแถมยังหนุ่มยังสาวเนี่ย ไม่มี สิ่งบ่งชี้หรือเตือนเลยนะว่า เวลา จะเหลือน้อยสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มักจะไม่ค่อย ตระหนักว่าแต่ละนาทีมันมีค่า การที่อาจารย์คนนี้เนี่ย แกรู้ว่า มีเวลาเหลือน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย แกไม่เสียดายเลยนะเงินสิบหกดอลลาร์ แกคิดแล้วเนี่ย แทนที่จะเอาเวลา สิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมง ให้หมดไปกับการหาเงินเอาเงินคืน เอาเวลา ที่ว่างนี้ไปทำอย่างอื่นที่มันดีกว่า นะ เอาเวลาที่ มีอยู่เนี่ยไปใช้ ในการ ทำสิ่งดีงามอยู่กับครอบครัว มันคิดดูแล้วนะมันต่างกันเยอะนะสิบห้านาที หรือหนึ่งชั่วโมงที่ใช้ไปกับการ เอาเงินคืน มันให้ความรู้สึกที่ต่างกันนะ หากว่าเอาเวลาสิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไปอยู่กับ ลูกนะที่ยังเล็ก ไปใช้เวลา นะ ที่มีคุณภาพกับลูกๆหรือกับภรรยา มันดีกว่าเยอะเลย แต่คนจำนวนมากนี่ไม่ค่อยตระหนักนะ แม้ว่าจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีเวลาเหลือน้อยแล้ว แต่ว่าก็เอาเวลาเนี่ยหมดไป กับเรื่องที่ นอกจากไม่เป็นเรื่องแล้วบางที เป็นตัวเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองด้วย อย่างหลายคนเนี่ย อาจจะไม่ได้ ใช้เวลา ที่มีค่าไปกับการ เอาเงินคืน แต่ว่ากลับใช้เวลาไปกับ ความเสียดาย ความเสียใจ ความหงุดหงิด ความโกรธแค้น เพราะว่าสูญเสียเงินไป อย่างกรณีอาจารย์คนนี้สิบหกดอลลาร์นี่แกมีโอกาสจะได้คืนนะแต่แกยังทิ้งเลย เพราะว่ามันเสียเวลาเลย แต่หลายคนเนี่ย ไม่ใช่มีโอกาสได้เงินคืนนะเงินมันสูญไปแล้ว อาจจะเพราะถูกโกง อาจจะเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้า จ่ายเงินทอนไม่ครบ ก็ เอาแต่เสียอกเสียใจอะไรอาวรณ์หรือโมโห นะ กับเงินที่สูญไป หรือว่า ให้เงิน คนอื่นยืมแล้วไม่ได้คืน ทั้งที่รู้ว่าไม่ได้คืนนะก็ยัง ปล่อยใจให้เศร้า คับแค้นโมโห ก็กลายเป็นว่านอกจากเสียเงินแล้วยังเสียเวลาอีก และเวลาที่เสียไปมันมีค่ามาก มันคิดเป็นตัวเงินไม่ได้เลย แต่คนยังไม่น้อยก็ ใช้เวลาที่มีค่าหมดไปกับความ กลุ้มอกกลุ้มใจ เสียอกเสียใจ กับเงินที่สูญไป เรื่องที่ไม่ใช่แค่สูญเงินนะ ในความหมายที่ถูกโกง หรือว่า ถูกคนขโมยไป เดี๋ยวนี้หลายคนรู้สึกว่าการซื้อของแพง กว่าคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการสูญเงิน คนหนึ่งก็ซื้อ สองร้อยส่วนฉันซื้อสองร้อยห้าสิบ ส่วนต่างห้าสิบบาทเนี่ยในความรู้สึกของหลายคนคือการสูญเงินไป ก็เสียใจ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ซื้อของแพงกว่าคนอื่นนะ ซื้อของแล้วได้ส่วนลดน้อยกว่าคนอื่น ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเสียเงินไป ซื้อรถ ได้ส่วนลดสี่หมื่น แต่คนอื่นก็ซื้อทีหลังก็ได้ส่วนลดแสนห้า หลายคนรู้สึกเลยนะคนที่ซื้อทีแรกรู้สึกแล้ว รู้สึกว่าตัวเองสูญเงินไป แสนกับอีกหนึ่งหมื่น ที่ยังไม่ได้สูญเลยนะแต่ว่าความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น ก็เลยเศร้าเสียใจ นะ ซึมไปเลยบางคนต้องบอกว่า เดิน move on ต่อไปไม่ได้แล้ว มันนึกดูนะ ระหว่างเงินที่เสียไปกับเวลาที่หมดไปกับความเศร้าโศกเนี่ย อะไรที่มีค่ากว่ากัน เงินเนี่ยเรายังมีโอกาสจะได้คืนหรือหาใหม่ แต่เวลาเนี่ย สูญไปแล้วก็สูญไปเลยแต่หลายคนใช้เวลาไม่เป็นใช้เวลา ให้หมดไปกับความเศร้าโศกความเสียใจความอาลัยอาวรณ์กับ เงินที่สูญไป หรือ เงินที่คิดว่าไม่น่าจะ จ่ายแพงกว่าคนอื่น หรือหมดโอกาสที่ได้ส่วนลดมากกว่าคนอื่น อันนี้เราไปถึง ได้โบนัสน้อยกว่าคนอื่น นะ ได้โบนัสน้อยกว่าคนอื่นห้าหมื่นก็เหมือนว่าสูญเงินห้าหมื่นไปก็เลยเศร้าเสียใจ นะไม่ใช่แค่วันสองวันบางทีเป็นอาทิตย์ ถ้าไต่ตองให้ดีนะไอ้เวลาที่หมดไปกับความเศร้าเสียใจเพราะได้โบนัสน้อยหรือเพราะว่าได้ เพราะซื้อของได้ส่วนลดน้อยกว่าคนอื่นเนี่ย ถ้าคิดเป็นตัวเงินแล้วมัน มันเยอะทีเดียวนะ แต่ว่าผู้คนก็ยอมเสียเวลา ไปกับเรื่องราวแบบนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยแค่ได้โชคได้ลาภน้อยกว่าคนอื่นเนี่ย ก็รู้สึกมันก็เสียนะ ซื้อหวยได้หกร้อยแต่เพื่อนเขาซื้อ เขาแทง แล้วก็ได้สองพันเนี่ย ส่วนต่างหนึ่งพันสี่เนี่ย ก็คือได้น้อยกว่าคนอื่น ได้น้อยกว่าเพื่อนแต่ว่า รู้สึกว่าตัวเองเสียไปก็อาจจะเศร้า โดยหาได้ตระหนักไม่ว่าเนี่ยไอ้เวลา ที่หมดไปกับความเศร้าความคับแค้นเนี่ยมันมีค่า และมันเป็นเวลาที่ไม่สามารถเรียกคืนมาได้ เวลานี้ถ้าคิดดีๆนะเราเสียเวลาที่มีค่าเนี่ยไปกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ หรือไม่คุ้มค่านี่เยอะมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่ เสียเวลาไปกับความเศร้าเพราะว่าเงินหายสูญเงิน หรือจ่ายแพงหรือได้ส่วนลดน้อยกว่าคนอื่น แต่รวมถึงการที่เจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ มันไม่ถูกอกถูกใจ เช่น เจอคนที่ ไม่น่ารัก เจอเพื่อนบ้านที่คิดชอบเอาเปรียบ เจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ได้เรื่องก็โมโหขุ่นเคือง นะจนบางทีนอนไม่หลับ ลองถามตัวเองว่าเนี่ยไอ้เวลาที่เรา ที่ใช้ไปกับความเศร้าโศกการที่ใช้เวลาไปกับการจมอยู่ในความเศร้าโศกเนี่ยหรือความหงุดหงิดเนี่ย มันมีค่าเพียงใด พอหงุดหงิดแล้ว มันไม่ใช่แค่ เสียอารมณ์นะบางทีก็เสียสุขภาพด้วย และตามมาก็ด้วยการเสียเงินนะเพราะว่าเจ็บป่วยต้องเสียค่าอยู่ค่ายาค่าหมอ แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่ากับเวลาที่เสียไป คนเราถ้าตระหนักว่าเวลามันมีค่าแล้วเวลาเหลือน้อยกว่าทุกทีนะ มันจะไม่ยอม เสียเวลาไปกับ ความทุกข์ความเศร้าโศกความหงุดหงิดง่ายๆนะ แต่ว่าจะ พยายาม ยกจิตให้อยู่เหนือความทุกข์เหล่านั้น หรือผู้อย่างนั้นคือว่าพยายามปล่อยวาง ไม่เอามาเป็นอารมณ์ใครเขาจะพูดจา ต่อว่าด่าทอไงก็ไม่มามัวเสียใจ เพราะเวลาเราเสียใจแล้วเนี่ยมันเสียเวลาด้วย เสียเวลาไปกับความทุกข์ ในเมื่อเวลาเหลือน้อยนะก็ควร ใช้เวลาที่มีอยู่ให้มันมีคุณค่า อันนี้รวมถึงการที่ประสบกับอนิถารมณ์อย่างอื่นด้วยนะเช่นตกงาน หรือว่าเจ็บป่วย แทนที่จะมา บ่นโวยวายตีโพยตีพายว่าทำไมต้องเป็นฉัน อันนี้เราซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองนะเพราะว่า นอกจากตกงานแล้วก็ หรือ เสียรายได้เนี่ยก็ยังเสียอารมณ์ แล้วก็เสียเวลา ทุกครั้งที่เราเศร้าโศกทุกครั้งที่เราหงุดหงิดทุกครั้งที่เราโมโหโวยวายตีโพยตีพายเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเสียไปโดยที่เราไม่ตระหนักคือเสียเวลา และเวลา ที่มีอยู่มันก็น้อยนิดอยู่แล้ว แต่ที่จะโวยวายตีโพยตีพายว่าทำไม ถึง ต้องเป็นมะเร็งทำไมต้องเจ็บป่วย เอาเวลาที่มีอยู่ไปทำสิ่งดีๆหรือว่าเติมสุขให้ใจดีกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งนะแกเป็นโปลิโอตั้งแต่เล็กเลยนะสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีวัคซีนป้องกันโปลิโอ เพราะฉะนั้นเวลาเดินก็กระเพกกระเพก ถ้ามองจากสายตาคนทั่วไปคือเสียบุคลิก แต่ว่าแกก็ไม่สนใจนะ เข้ามหาวิทยาลัยก็ตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือ แล้วก็ สนุกสนานรื่นเริง เวลาสนทนากับเพื่อน ไม่มี ร่องรอยของความเศร้าโศกเลยแล้วก็เรียนได้ดีประสบ ความสำเร็จในการศึกษา ไม่ว่าจะเดินเหินไปไหนก็ลำบาก ตก อยู่ ในสายตาของผู้คน บางทีก็โดนบูลลี่นะ แต่ว่าแกไม่สนใจ ก็มีเพื่อนทักว่าทำไมคุณไม่เศร้าโศกไม่รันทดหรือว่าไม่ โมโหเลยนะ ที่ต้องมามีชะตากรรมแบบนี้ ทำไมคุณยังยิ้มแย้มร่าเริงได้ แล้วตอบว่า แต่ก่อนผมก็ เศร้านะสมเพชตัวเอง แต่ตอนหลังก็มาได้คิดว่า ไม่ควรใช้ชีวิตที่เหลือเนี่ยไปกับการจมอยู่กับความสมเพช สงสารตัวเองหรือว่าโกรธแค้นชะตากรรม ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเอามาใช้เพื่อ นำความรู้สึกดีๆมาให้เกิดขึ้นกับตัวเองดีกว่า แล้วพบว่าเนี่ยสิ่งนั้นก็คือการรู้จักชื่นชมขอบคุณสิ่งต่างๆที่เขา ประสบเขาได้รับ ขอบคุณพ่อแม่ที่ดูแลขอบคุณมิตรสหายที่เอื้อเฟื้อมีน้ำใจ นะ ขอบคุณชีวิตนะที่ให้โอกาสเขาได้ พบสิ่งดีๆขอบคุณร่างกายนะที่ยัง ช่วยเขาสามารถทำกิจการงานต่างๆได้ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าโดยเพราะเขาเป็นคริสต์ แทนที่จะใช้เวลาไปในกับการสมเพชตัวเอง เอาเวลามาชื่นชมขอบคุณสิ่งต่างๆที่มีอยู่ มันต่างกัน มันให้ความรู้สึกที่ดี กับเขามากเลยนะ เพราะว่าทำให้เขามีความสุข อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของคนที่ไม่เพียงแต่ คนที่ไม่ยอมเสียเวลาไปกับ ความทุกข์ หรือจมอยู่ในความทุกข์แล้ว ยังรู้จักใช้เวลาที่มีอยู่ในการทำสิ่งที่มีค่า เริ่มต้นเริ่มต้นตั้งแต่การ นะเติมสุขให้ใจด้วยการรู้สึกชื่นชม ขอบคุณสิ่งต่างๆ แต่เราสามารถจะ เอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยทำอะไรได้อีกเยอะนะ นอกจากการเปิดใจและความสุขแล้วก็ยังสามารถจะ ทำสิ่งที่มีคุณประโยชน์ ช่วยเหลือผู้อื่นคนตกทุกข์ได้ยาก ทำ สร้างความดีทำกุศล หรือว่าการฝึกจิต นะเพื่อให้ มี อิสระจากความทุกข์ หรือการให้เวลากับคนที่มีความสำคัญต่อชีวิตเช่นพ่อแม่ หรือว่า ลูกหลาน ยิ่งเวลาเหลือน้อยเนี่ยยิ่งต้อง ใช้เวลาแต่ละนาทีให้มันมีค่ามากที่สุด การที่คนเราจะใช้ เวลาแต่ละนาทีให้มีค่าโดยที่ไม่ไปเสียเวลากับความทุกข์ความหงุดหงิดความเศร้าโศกได้เนี่ย มันต้องมีสตินะ สติอย่างแรกคือ การระลึกว่าเวลาเราเหลือน้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไร้สาระหรือเรื่องที่ มีแต่จะเพิ่มความทุกข์ความหงุดหงิดให้กับเรา อันนี้นี่คือสติ ที่ทำให้เราลึกถึงความจริง แต่ถ้าไม่พอต้องมีสติประเภทหนึ่งนะคือสติที่รู้ทันความคิดและอารมณ์ เพราะถึงแม้ว่ารู้ว่า ไม่ควรจะเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระไม่ควรเสียเวลาไปกับ คำต่อว่าด่าทอคนนั้นคนนี้ไม่ควรจะเสียเวลาไปกับเงินที่มันสูญไป หรือว่าไม่ควรเสียเวลา ไปกับ ไม่ควร หงุดหงิดกับรถที่มันติด ทั้งที่รู้ว่าไม่ควรเสียเวลาไปกับสิ่งเหล่านี้แต่ว่าใจมันก็อดไปหมกมุ่นครุ่นคิด คิดถึงเงินที่สูญไป คิดถึงโอกาสที่น่าจะได้ส่วนลดมากกว่านี้มันอดคิดไม่ได้ มันต้องมีสติ อีกตัวหนึ่งนะคือสติที่ทำให้เห็นรู้ทันความคิด รู้ทันความคิดที่มันไหลไปอดีตไป กังวลกับอนาคต รู้เพื่อที่จะปล่อยเพื่อที่จะวาง อย่างอาจารย์คนนั้นเนี่ยนะ ในช่วงความคิดของชั่วขณะความคิดความรู้สึกก็คงจะเสียดายเงินนะ ธรรมดานะ เสียดายเงินสิบหกเหรียญนี่จ่ายไปฟรีๆเลย มันก็คงมีความรู้สึกเสียดายเงิน แต่การที่ใจเนี่ยไม่ไปจมอยู่ความเสียดายเนี่ยต้องมีสติ สติตัวแรกบอกว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะอย่าเอาเวลา ที่มีอยู่เนี่ย ให้หมดเปลืองไปกับสิ่งเรื่องราวแบบนี้ และสองต้องมีสติเห็น รู้ทันความคิดว่าใจมันไป ไปจมอยู่กับเงินที่ จ่ายไปโดยที่เปล่าประโยชน์ รู้ทันความรู้สึกเสียดาย ที่มันคอยจะพาจิตไปจมหมกมุ่นอยู่กับเงินเหล่านี้จนปล่อยวางไม่ได้ หลายคนก็รู้นะว่าเวลาเหลือน้อยนะแต่ว่าใจมันก็ยัง ไปจมอยู่กับความทุกข์ความโศกเศร้าความหงุดหงิด ปล่อยวางไม่ได้กับเงินที่ สูญไปหรือเงินที่จ่ายเกิน รู้ทั้งรู้ว่าไม่ควรจะไม่ควรจะไปหมกมุ่นแต่ว่า มันก็ยังหมกมุ่นอันนี้เพราะว่าไม่มีสติรู้ทันความคิดและอารมณ์ตรงนี้แหละที่เราสัมมาสติ ถ้าเรามีสตินะ โดยเฉพาะสติที่รู้ทันความคิดและอารมณ์เนี่ย การที่ใจมันจะไม่ไป จมอยู่กับความทุกข์ เพราะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจเพราะพลาดพลาดจากสิ่งที่รักที่พอใจ มันก็จะเกิดขึ้นน้อยลง และทำให้เนี่ย มาอยู่กับปัจจุบัน และชื่นชมสิ่งดีที่มีอยู่ กับปัจจุบันหรือทำสิ่งที่ทำให้เวลาที่มีอยู่มันเกิดประโยชน์อันนี้เรียกว่าทำปัจจุบันให้มีคุณค่า ซึ่งก็เป็นการ เพิ่มเพิ่มสุขให้ใจนะไม่ใช่มาซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้ใจ ให้คนเราเนี่ยจะใช้เวลาให้มีคุณค่าเนี่ยได้เนี่ยมันต้องมีสติด้วย เพราะถ้าไม่มีสติมันก็ หลุดลอยไปกับความทุกข์ยามที่เจอกับสิ่งที่ไม่ถูกใจ ไม่ว่าเกิดขึ้นกับทรัพย์เกิดขึ้นกับร่างกายเกิดขึ้นความสัมพันธ์ หรือเกิดขึ้นกับหน้าตาชายคนหนึ่ง